มาพร้อมหมู่ไปทางนั้นจ้า
เออเออ
อืม อืม โอ้เป็นบุญหูบุญตาโยมได้ฮู้จากอัน หมู่เพิ่นมาจากญี่ปุ่นน่ะนะค่ะอยู่ญี่ปุ่นนำกัน
เออ
เอาเพิ่นบอกว่าเจ้าคนอำนาจเจ้าคือบ่ไปกราบพระอันหลวง ตาว่าซั่น ก็เลยได้เว้าให้พี่น้องฟัง
อืม
บัดมื้อนี้ก็บ่ได้คิดเด้ค่ะนี่ จู่โจมจู่โจม พาไปแหน่ว่าซั่นว่าว่ามันสิอยู่กองอยู่ไกลเว้ย
<laughs> นี่อยู่ในป่านี่แหล้ว
ค่ะโอ้
<laughs>
เป็นผู้ค่ะเป็นเป็นผู้
นี่แหละภูก็เลยนั่นเจ้าเลี้ยวขึ้นไปก็ภูแล้วนะ
ไม่
อืม
มันหยัง
พวกพวกเข้ามันเป็นซ่านลงมาแล้วนี่
ค่ะ
ภู
ด้านผู้
มันเป็นภูน้อยๆหนึ่งเนาะว่ามันภูใหญ่ไหม
น้อยๆน้อย
แบบผู้ใหญ่ๆเนาะ
ภูเขาหม้อหนึ่งเนาะ
ผู้น้อยๆบ่คือฟังของเสนามันมีผู้ใหญ่
คือ เออ
ขยายออกไปอีกอยู่บ่ค่ะ
เป็นเป็นคือโพ่นเขาหม้อแค่แม่ไปหั่นนะเนาะ
ครับ
เพิ่นเลิกไปแล้วเนาะว่าเพิ่นเนาะ
อยู่นี่เขาก็ปฏิบัติธรรมซุมื้อนั่นแหละ
โอ้ซุมื้อเลยบ่
ทุกมื้อ
แต่ยามมื้อแลงทุกมื้อ
ยามยามมื้อแลงเขาก็ขึ้น ห้าโมงครึ่งก็ สวดมนต์ทำวัดแล้วพักช่วงระยะนิดหน่อยรอหมู่จาก
ทางอื่นมา
ทางอื่นมาแล้วก็สองทุ่มก็เทศน์ เทศน์จบแล้วก็นั่งสมาธิจักสามสิบนาที เออแล้วแล้วก็เมื่อเท่านั้นแหละนี่เท่านั้นก็เฮ็ดจังซี่อยู่ซุมื้อ
แต่ว่าพาเฮ็ดเหมือนบ่
อืม ยามมื้อเช้าจังหันก็เทศน์ ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นแหละ
อยากฟังเทศน์แล้ว
บัดนี้คนนั่นที่เขาเจ้ามาจากทางอื่นก็พักตามกุฏินั่น กุฏิที่หลายๆพวกเจ้าเห็นนั่นแหละบางคนอยู่ได้นั่น พระที่อยู่ทางนู้นออกไปพุ่นพระที่อยู่ในป่านี่ออกไปทางพุ่น
โอ้คือว่ามีอันหม้องให้โยมพักนำ
อืม
อืม
ผู้ใดมา ก็ไปลงทะเบียนนำเขานั่นเด้เขาเขียนว่าจุดรับลงทะเบียน
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดนั่นเกิดนี่เห็นนั่นนี่ขึ้นเขาก็ลงชื่ออันนั้นนี่ไว้
ค่ะ
ธรรมดาแนวมัน
อืม
ส่วนมากคนต่างจังหวัดล่ะเต็มอยู่นี่
แม่นล่ะเนาะมันเที่ยวบ่ได้เนาะ
อืม
มาอยู่
เขาเจ้าได้มาอยู่ แล้วแต่ อยู่อาทิตย์หนึ่งอยู่เดือนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าสิเข้าหมู่ได้บ่
ปฏิบัติธรรม
ตัวนี้สำคัญเออ พวกมาแต่ภาคเหนือนี่เชียงรายพุ่น
คุณ อ๋อ
พวกเจ้ามันอยู่หูดังหนึ่งเลย
แหน่
ว้าย
ยังบ่มี
<laughs>
บ่มีบุญนี่เห็นบ่
เอา
เออ
บุญบ่
มางานศพไปแถวๆบ้านปากทาง
เออ เออ
บ่ฮู้เด้ว่ามีงาน
นั่นแล้ว
นี่ก็ไปดึงเอามามื้อเช้านี่
งานศพไป
เออ
ไปนำกันไปเบิ่งว่า
งานศพไปเหลื่อมนะ
เออ
รู้จัก
อ้าวบ่ฮู้เด้ว่ามี
เห็นบ่ เพิ่นพาเฮ็ดคุมื้อ
พวกอีกพวกหนึ่งมันมาจาก อุดรแน่สุรินทร์ศรีสะเกษแน่ สารพัด ทุกจังหวัดนั่นแหละจะสิว่าไปจั่งใดมันมาทุกจังหวัด
น้องเอเพิ่นมาจากอุดรตัวนั้นเพิ่นว่าเพิ่นพาแม่พาพ่อ
เอมันบ่เอมันบ่ที่ฮู้จักกัน
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็มานอนอยู่นี่แหล้ว
บ่ค่ะอ๋อ
เออ กับป๋ากีป๋าเกือหยังเพิ่นพ่อเพิ่นนั่นน่ะ
แม่ แม่นค่ะแม่นน้องเอนี่แหละบอกให้โยม
อืม กุฏิเพิ่น เออเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นเด้กุฏิหลังส้มๆหลังสูงๆนั่น
โอ้สิได้ไปถ่ายรูปนำให้ให้
เออนั่นแหละไปถ่ายรูปเบิ่งว่านั่นแหละกุฏิเพิ่นก็เลยที่เพิ่นเฮ็ด
เขาสิว่าบ่ได้มาเด้อติ
บ่
ไว้
เขาสิว่าตัวเขาบ่
เอเอเป็นคนบอกโยมเพราะว่า
เออนั่นล่ะบอกนั่นล่ะ
เอ มันอยู่ญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
ที่ว่าอันอิหยังสึนามิสึนามิอิหยังญี่ปุ่นนั่นน่ะ
โอ้ยขนลุก ค่ะค่ะโอ้ยตาย
บอกว่ามัน ดีใจให้งุยๆมาว่าหลวงพ่อไปซอยหนูว่าซั่นกูบ่ได้ซอยกูนั่งอยู่ตะกูพี่ดอก
แม่
เออ
กูอยู่ตะกูเด้อว่ะ
เอค่ะเอนี่
<laughs> เอเออแม่น
น่ะโอ้ยบอกเลยคนเพิ่นมาเพิ่นก็มาบัดเห็นนะพี่ปูว่าสิสิ
นั่นแหละ เพิ่นมาอยู่เป็นเดือนพุ่น
โอ้
เพิ่นมานอนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็อยู่นี่เป็นเดือน
อืม
ฮอดยามกลับเพิ่นก็กลับบางทีก็มาได้ช้าสุดก็ว่าอาทิตย์หนึง
ค่ะ
อยู่ไกลๆเพิ่นยังสีข้าวมานอนกินอยู่ที่โลก
มาอยู่นี่ อืม
แสดงว่ามาโดนแล้วบ่คะนี่
มาโดนแล้ว
อ้าวเพิ่นนี่สายธรรมคักแน่
เพิ่น เพิ่นมาประจำเลยของเพิ่นว่าแต่มีหยังเพิ่นก็มานี่โลดถ้าว่าแต่กลับเมืองไทยเพิ่นมานี่โลด
ค่ะ
อืม
พี่ปูเป็นหยังคือบ่ฮู้ว่าซะอ้าวตายแล้ว
รู้จักเนาะติ
อ้อเอกนี่เขาก็สิมาจากกันวังปีกายนี่เด้ค่ะนี่
แล้วคนบ้านไหน
เอคนอุดรแม่นบ่ค่ะ
อุดร
เอตถาตาอิหยังมันนั่นแหละ
ค่ะเอตคตาแม่นแม่นค่ะแม่นอ่า
แน่กับผู้เดียวกันนั่นแหละ <laughs>
น่าเห็นบ่ถ้าบ่เว้าชื่อค่ะ
มันก็อยู่ญี่ปุ่น
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดอิหยังไว้เรียบร้อยอิหยังเพิ่นแล้ว
นั่นแหละกุฏิเพิ่นเฮ็ดไว้
ต้องมาต้องมาเพิ่นพาอันนี้ก็มาบ่อย
หลังสูงนั่นน่ะ หลังหลังคาสีส้มนั่นแหละเพิ่นก็ว่าอันอิหยังสึนาโมสึนามิเมื่อกี้นี่น่ะ
ค่ะแม่น
เออว่า
เดือนมกราวันที่หนึ่ง
เออหลวงพ่อไปหาหนูหลวงพ่อไปซอยหนูซั่นกูบ่ได้ไปว่ะ
วันที่สอง
<laughs> กูนอนอยู่วัดพี่นั่นล่ะ
เอาเกิดสึนามิซะบ่
สึนามิวันที่หนึ่งเด้
<laughs>
บ่
ปีใหม่
บ่จากไปบ้านเราบ่เคยมีหว่ามีเทื่อเดียวแต่คราว
โอ้ยสาธุ
แต่สิบเก้าปีผ่านมา
อยากให้พี่ปูไปจังเลยเพิ่นว่า
เอามันมันหลายอยู่เด้แต่เขามาจากเยอรมันมาจากอังกฤษมาจากหยังเขาก็มานี่เด้บักหลายๆพุ่นเด้
ก็เพิ่นเป็นคนส่งอันแซ่แซ่ไล่ของอันพระอาจารย์ให้โยม
อืม
โยมก็เลยไปแพร่ต่อบัด <laughs> แพร่ต่อก็สิได้ถ่ายรูปไปเบิ่งแล้วบัดนี้
อืมนั่นแหละคนที่เขามาอยู่นี่บ่แม่นคนกับหม่องปานใดดอกคนกับหม่องมีบ่กี่คนดอก
ครับ
นั่นคนต่างต่างจังหวัดหลายๆพุ่น
เออคนพื้นที่บ่ค่อยหลายอัน
แต่แต่ว่าลงอัน
บ่บ่ค่อยหลาย
แต่ในอำนาจเองก็ยังบ่ค่อยรู้เนาะเราก็ยังบ่รู้
YouTube นี่ ญาติโยมรู้จักหลายอยู่เด้
อืม
เดะนี่
อันอีมันมาเฮ็ดอันอิหยังแอดมินแอดมินมันนั่นมันอยู่สุราษฎร์พุ่นเด้
พู้นล่ะ
ไม่เฮ็ดให้แม่นบ่
เออมันมาเฮ็ด
อันพระดีๆคนไกลๆบ่ค่อยรู้
เออ
อืม
มันสิแม่นแต่ผีบังตาบ่
แอดมินอยู่สุราษฎร์ผู้หนึ่งอยู่ขอนแก่นมันมีสามแอดพุ่นอยู่หั่น
<laughs>
โอ้
<laughs> สูสิเฮ็ดก็เฮ็ดตัวว่ากูบ่เกี่ยวกับสูเด้ว่าสูก็เฮ็ดไปของสูโลดดอก กูก็เทศไปของกูนั่นว่าเด้อ เออเขาก็เฮ็ดไปนั่น ก็ดีของเขานั่นแหละพวกเฮาก็ได้เห็นได้ฮู้
ค่ะ
เออบ่มีผู้ใดเทศแบบนี้อีก บ่มีผู้ใดกล้าเว้าตรงๆโป้งๆไปแบบนี้อีก นั่นแหละ
อืม นี่ดี
ตั้งแต่อันอิหยังเขามาจากอเมริกาเขามาบวชเจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อบ่
อืม น้อยๆก็เอาเขาว่า
แม่นโอ้ยบ่ได้มีโอกาสปานนั้นเด้อ
มันบ่ได้มีโอกาสง่ายเด้แนวมื้อนี้เออบ่อยากสึกบัดนี้
อืม
บวชแล้วมันมันมันสงบเพิ่นว่ามันหลายอย่างเพิ่นนั่นแหละ เออ
มันก็ร่มรื่นคือว่า
ทางผู้อันทางผู้เมียเลยว่า อัน ขอเจ็ดวันนะเพิ่นว่า <laughs> จะไม่จะไปเลยว่าซั่นว่า อืมนั่นล่ะเป็นจั่งซั้น ฝึกเอาเฮาบัดนี้
ค่ะ
ให้พวกเฮาฝึก
เป็นจั่งใดค่ะบอกแหน่พ่อ
เดี๋ยวสิบอกดอก สิบอกดอกให้ฝึกจับจุดอารมณ์หรือว่าทรงฌาน หรืออานาปานสตินี่แหละให้รู้จักเครื่องอยู่ ให้รู้จักว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกมันมีประโยชน์ขนาดใด พวกเฮาฝึก มันบ่ได้ยากเด้ ถ้าเฮาบ่คิดนิดหนึ่งจังเด้อ รู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าออกปึ๊บ แล้วสิมีความรู้สึกอันหนึ่งนิ่มๆนวลๆระหว่างกลางคิ้วเฮานี่กลางคิ้วมั่งกลางหน้าผากมั่ง แต่ฟังวิธีการมันซะก่อนบัดนี้ ฟังวิธีการมัน เออพวกเจ้าบ่ได้ให้หลับตาให้นั่งท่าสบาย อ่านั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินั่งหยังได้ทั้งนั้น เออจุดหมายมันเฮาสิเอาสติมาอยู่ลมเข้าลมออกถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกแม้เพียง เออบ่คิดปั๊บตัวนี้ขึ้นนึบนึบนึบขึ้นเป็นอันว่ารู้จักแล้วว่านั่นคืออาการปิติเรียกว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในฌาน ประกอบอาประกอบอาชีพการงานเฮ็ด สามสี่ เดือนแล้วพวกเจ้าสิ มีหยังสิเปลี่ยนแปลงหนึ่งเงินบ่ขาดมือ งานก็เข้าเรื่อยๆนี่เป็นผลพลอยได้ แต่ผลหลักมันเฮานั่นขอให้เฮ็ดเป็นเครื่องอยู่ของตน เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัวการปฏิบัติธรรมกับการทำงานมันร่วมกันได้บ่ต้องไปแยกมันเลย ใจ มีวิหารธรรมกายทำงาน นั่นแหละมันมาแนวใดบุญคือความสงบเย็น บุญนี่เกิดกับความสงบปราศจากความคิดเร่าร้อนในความอยากได้อยากเป็น เนี่ยบัดนี้เจ้ากรรมนายเวรมา มันละให้ผลอยู่ตลอดอยู่แล้วเขาได้บุญแล้วเขาก็พละออกพละออกพละออกเองนั่นแหละมันเลยการงานการเงินมันเลยสะดวกเพราะว่าบ่มีผู้ขวาง ตะกี้เฮามีแต่ความคิดอยากได้กับอยากได้อยากได้กับอยากได้แล้วศูนย์ขึ้นมาโลดเวลาไปติดต่องานผู้นั้นผู้นี้ก็ได้เนาะ บัดนี้พวกเจ้าสิมีวิธีสงบระงับอารมณ์สติปัญญามันสิเกิด ตัวนี้เลยว่าเฮ็ดไป สามสี่ เดือนพวกเจ้าก็เป็นดอก
เดี๋ยวสามสี่
พูนพวกเจ้าไปถ่ายเอาอยู่หุ่นก็ได้นั่นนั่นเขาแชร์ออกไปทั่วโลก
สิไปน้องเอเบิ่ง
เออพวกเจ้าไปติดตามมาปุ๊บพวกเจ้าก็ไปล็อกเอาตัวมันเป็นระยะระยะอยู่ เอาฟังวิธีการเอามือลงบ่ได้เครียดปานนั้น
เออเออ
นั่งธรรมดาเลยแต่บัดนี้พวกเจ้าก็
นั่งสมาธิไปนะ
เฮ็ดตาลูบๆบ่ได้ให้หลับตาเด้อ ให้เหลือบตานี่เหลือบตาเบิ่งปลายดังเฮาตรงนี้ เบิ่งลงมาจังซี่
ว่าเป็นไงล่ะ
ให้เห็นดังให้เห็นดังพวกพุ่มพู
บ่ได้ให้หลับ ให้ให้เห็นดังพุ่มพู หายใจเข้า ถ้าผู้มีคำบริกรรมก็หายใจเข้าพูด หายใจออกโทพุทโธพุทโธถ้าผู้บ่มีคำบริกรรมก็รู้ลมเข้าโลด ลมเข้ายาวลมออกยาวโลด แค่ช่วงขณะเดียวเท่านั้นนึบนึบขึ้นนี่โลดดอกความรู้สึกนี่เขาบ่ได้กำหนดมันเกิดเอง มันจะเกิดเองดอก นาทีสองนาทีก็เป็นดีบ่ดีเนี่ยหายใจเข้าออกสองสองลมหายใจเท่านั้นก็เป็น เอาเฮ็ด มันพอเป็นแล้วล่ะเอามีผู้ใดมีความรู้สึกหน่วงๆอยู่กลางคิ้วบ่ รู้สึกนิ่มๆหน่วงๆมีจักคนเป็นจักคนหรือยัง เป็นบ่เจ้าเป็นบ่
ยังค่ะบ่บ่บ่
ยังเนาะเอาเอายายนี่เอายายนี่มีความรู้สึกบ่
เอา ซื่อๆเออนั่นล่ะ
เอาเอาผู้ที่ผู้ต่อมานี่เด้ อยากอยากนึบๆบ่
มี
เป็นเมืองนี้แม่นบ่เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละความรู้สึกมันเกิดเองปราศจากความคิดดอกตอนเฮาสิอยู่ในลม รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้าตัวนี้มันสิเป็นนึบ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 ขึ้นมาเลยบางคนก็ว่านิ่มๆนวลๆบางคนก็ว่านึบๆบางคนก็ว่าเป็นหนูๆต้นๆเอาภาษาเจ้าว่าจังได
เป็นจั่งใดรู้สึกมึนๆชาๆ
เป็นมึนๆบ่ เออภาษาเจ้าว่ามึนๆซ่าๆแท้ที่จริงคือความรู้สึกเดียวกันนั่นแหละแต่ภาษาเว้ามันคนละภาษาซื่อๆแทนความรู้สึกมันเว้ายาก อันนี้เป็นหนึ่งเป็นสองนั่นแหละพวกเจ้าฝึกไปเรื่อยๆบ่หาแตะไฟเข้าหน้าพระบ่หาแตะไฟเป็นเวลานั่งอยู่เก้าอี้โซฟา เฮ็ดได้เบิดทุกท่าเด้อ นี่แหละวิธีระงับดับความคิดเฮาเพื่อบ่ให้ความคิดมันแล่นไปคนเฮามันทุกข์เพราะว่าความคิดอยากได้ดังใจ มันเลยปรุงเลยแต่งเลยเสียดเลยแทงเลยหลายๆอย่างนั่นแหละแล้วเฮาสิมีสติมากขึ้นแต่เฮาอยู่ในตัวนี้ได้ อาศัยอานาปานสติคือรู้ลมเข้าออก เออ นั่นแหละประกอบอาชีพการงานการเงินมันสิมาของมันสี่เดือนจังสิเห็นผลดอกแต่มื้อนึงมื้อนึงนั่นบ่หาแต่เฮ็ดหลายดอก เออมื้อนึงมื้อนึงเฮ็ดจัก สามสี่ เวลา ตื่นเช้ามาปุ๊บนี่รีบจับเข้าตัวนี้เข้าทันทีโลด เออตอนเที่ยงมั่ง แล้วเวลาสำคัญคือเวลาก่อนที่สิหลับ เข้าใจบ่ล่ะก่อนที่จะหลับ เฮ็ดจนว่ามันหลับไปเลย ตัวนี้แหละมันสิมีความสงบยาวนานประกันเพราะมันขาดการทำงานไปพร้อมเนาะเออมันบ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังได้มันนอนแล้ว อืมก็เลยเฮ็ดไปตื่นมาปั๊บรีบเข้าทันทีโลด นั่นแหละช่วงกลางระหว่างวันเฮ็ดแค่ว่าแค่สองวินาทีสามวินาทีนี่นะ สงบเอาตัวนี้มาเป็นตัวยืนยันว่าสงบ ตัวมันนวงนวงนี่ เออเอาผู้ผู้เป็นแล้วสิเว้าคือฟังเข้าใจดอก เอาแค่นี้มาเป็นเครื่องยืนยันว่าสงบเท่านี้มื้อนึงชั่วโมงละแค่เสี้ยวนาทีนี่ก็ได้นานึบขึ้นนี่ก็ทำงานต่อโลด ของเฮายืนอยู่เฮาก็เฮ็ดได้มันบ่แม่นว่าเฮาสิไปมานั่งแบบนี้เข้าใจบ่ล่ะ ยืนอยู่ก็เฮ็ดได้กินข้าวแล้วก็นั่งทะเนิงอยู่ก็เฮ็ดจักหน่อย แค่นี้ เออกินข้าวแล้วก็เฮ็ดแหน่หรือว่างๆนะ เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกหายใจเข้าออกแหน่เอาไปว่ามันเป็นแล้วมันบ่ได้เหลือบดอก เออมันแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก นอนกะมื้อนั้น เฮ็ดได้เบิดเด้อ เอาเป็นหนึ่งเป็นสอง เอาพวกเจ้าเฮ็ดมันเป็นเด้อ เออ เป็นหรือยังนี่ <laughs> เออ สงบเข้าคักๆมันฮอดสะอื้นน้ำตาไหลพุ่นเด้อ บ่ต้องสงสัยมันนั่นน่ะจิตสงบมันบ่เคยได้กินอาหารธรรมปีติมันบ่เคยเป็น คนเฮาบ่เคยปีติขนาดนั้นมันเลยคือสะอื้นไห้ว่าเฮาไห้มันบ่ไห้ จิตเป็นเอง มันเป็นเอาเอง นั่นแหละที่เขาเจ้าว่าปลื้มปลาบปลื้มน้ำตาไหลจังสั่นจังซี่แหละมันเป็นเอาเองเด้มันแม่นมันบ่สามารถแกล้งเฮ็ดได้เด้ เป็นเอง ยายนั่นเด็กเป็นบ่
ยังบ่เลย
<laughs> เออ เป็นหนึ่งเอาผู้นี้เด้ผู้พาหมู่มานี่
ย่างจ้ะ
เอาไหมเฮ็ดให้
ยังบ่ฮู้
เออเอาไหม
เออว่าเป็นจั่งใด
ตั้งตั้งตั้งใจเลยแค่เหลือบตาลงไปเบิ่งปลายดังเจ้าของนั่นแหละหายใจเข้ายาวๆแล้วก็หายใจออก หายใจเข้ายาวหายใจออก มันสิน่วงน่วงขึ้นระหว่างกลางคิ้วเจ้าเองดอก นิ่มๆน่วงๆก็ว่าไปเนิบๆก็ว่าไปตึ๊บๆตับๆก็ว่าไปมันเป็นภาษาเว้ย ภาษาเว้ากับภาษาอันความรู้สึกมันใส่กันยากคือหยังนี่ สิเว้าว่าจังไดนอนี่ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละปฏิบัติธรรมเฮ็ดอยู่ส่ำนั้นแหละก็บ่เฮ็ดหยังมากความคิดมันบ่ไปสร้างผลสร้างพี่มันก็สงบซั่นตัว บ่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอิหยังมันหั้งได้ อย่าเจ้าอย่าหลับตาแหมให้มืนตา บ่ซั่นมันบ่มาเกิดกลางคิ้วเจ้าเด้อเจ้าอย่าหลับตาให้มืนตา มืนตาหายใจยาวๆโลด หายใจเข้า ค่อยออกหายใจเข้าลึกค่อยออก อันผู้เป็นแล้วง่ายๆบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
มันคือเป็นนั่งหนัก
หืม
มันคือเป็นนั่งหนัก
ต้นๆบ่หนักๆใส่
มันคือเป็นนั่งหนัก
ซี่ๆๆเออถูกแล้วนั่นแหละมันจังสิโยๆเข้ามาหากันดอก นั่นแหละ เพราะว่าเฮาแนมนี่เฮาแนมปลายดังมันสิมาหาเองดอกเฮ็ดไปเฮ็ดไปใกล้สิเป็นแล้ว ผู้ผู้นี้เป็นแล้วเนี่ยมันอธิบายได้ละบาดมันเฮ็ดเป็นแล้ว เวลาเฮาเฮ็ด นั่งท่าใดก็ได้ นั่งท่าหนึ่งนอนอยู่ขาเหยียดซอยไปบ่ได้เกี่ยวกับว่าสิไปหาในวัดในพระประธานอิหยัง นี่แหละอานาปานสติก็เลย ถ้ามันเป็นพ่อสงสัยแล้วให้เจ้าสืบลมหายใจเข้าลึกเก่าๆโลดเด้อผู้กำลังเริ่มเป็นนั่น ผู้นี้ปกติมันก็เป็นแล้วละบาดนี้ มันง่ายแล้วมันจับจุดได้แล้ว หายใจเข้าลึกๆโลดบัดนี้ มันสิกระตุ้นขึ้นมากกว่าเก่าเอง บางคนมันตัดเข้าฌานเลยถึงตัวเข้ามาฌานสี่ถึงตัวบางคนมันตัดเข้าไปเลยก็มีแต่มันพักเต็มที่ของมัน แต่ว่าอันนี้เฮาสิเฮ็ดแบบสมาธิเคลื่อนไหวจิตตั้งมั่นในความสงบ สงบทั้งๆที่ทำงานสงบทั้งๆที่มีเสียงอึกทึกครึกโครมแต่ว่าเฮาบ่คิดบ่นึกเพราะเฮาเอาความรู้สึกมาไว้ในกายเฮา มันคิดนึกออกบ่ได้ฝึกไปซะก่อน เฮาว่าเฮาหาตะเกรงอะไรดอกผู้เป็นแล้วนั่นเจ้าเหลียวเบิ่งเขาเขาเห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีเสียงนั่นเสียงนี่แต่ว่าเฮาบ่คิดสติเฮาอยู่กับลมต่างหากบ่ได้ไปอยู่กับเสียงบ่ได้อยู่กับสิ่งที่เห็น เนี่ยเพิ่นเดินจงกรมเพิ่นก็เดินจับลมหายใจเดินจับจุดอุณาโลมนี่แหละมันเพิ่นเดินไปอย่างอื่นดอก เอาเป็นหรือยังผู้ มาพาหมู่มานั่น มีความรู้สึกได้หรือยัง
ที่เฮาที่เฮาเพ่งนี่เฮาปวดหรือบ่แม่นเฮาเพ่งจมูกปลายจมูกบ่
เฮาสิเอาความ เฮาสิเทคนิคการทำความรู้สึกให้มาเกิดกลางคิ้วเพราะว่าเฮาก็เลยเพ่งปลายจมูกนั่นแหละ บ่แม่นให้มันเกิดปลายจมูกแล้วมันสิมาเกิดเอาเองเด้ระหว่างกลางคิ้วระหว่างแต่กลางหน้าผาก อย่าสงสัยอย่าคิดมากเฮ็ดไปซะก่อนจับจุดได้แล้วเลยเฮาสิเข้าใจในตัวเองดอก บ่เป็นซ้ำ เป็นบ่
ค่ะ
เฮ็ดนึบๆขึ้นบ่
ก็จังบ่จำได้จำได้
เป็นได้ย่ายนั่น
ขึ้นเป็นจังไหน
ขึ้นแล้วแม้ว่าบัดนี้ เออนั่นแหละอันน้อยๆนั่นแหละ อันน้อยๆนั่นแหละพวกเจ้าไปฝึกเอาบัดนี้ เออผู้นี้มั่นใจแล้วเนาะมั่นใจเด้อเฮ็ดเอาเด้อ เฮ็ดเวลาได้ก็ได้ว่าถ้าเฮานึกได้อยู่นั่งว่างๆนั่งเก้าอี้อยู่นี่ก็เดี๋ยวเบิ่งปลายจมูกหายใจเข้าออกโลด บัดนี้มันเป็นแล้วบ่หาแต่เหลียวเบิ่งก็ได้ หลับตาเฮ็ดก็ได้มืนตาเฮ็ดก็ได้บัดนี้ ที่เป็นหยังให้มืนตาเพราะว่าเฮาสิเอาจุดนี้มาเป็นตัวยืนยัน ยืนยันว่าปีติเกิดแล้วนั่นแหละเอิ้นว่าเป็นผู้ทรงอยู่ในฌานหนึ่งมั่งสองมั่ง เออเฮ็ดไป พวกเจ้าฟังธรรมไปเรื่อยๆนะพวกเจ้าสิเข้าใจดอกว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์หยังตัวนี้ ฟังไปเรื่อยพวกเจ้าสิเข้าใจดอก แล้วน่ะเป็นแล้วนะมันก็เป็นแล้ว หนึ่งสอง สาม มันโดนแล้วเด้นี่ บ่ได้ฝึกโดนเพราะหานาทีปานนี้เด้ พอฝึกแค่สองนาทีเองเด้ <laughs> พอเป็นก็ไปฝึกไปฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจไปฟังเพื่อให้มันเกิดศรัทธาจังมาใหม่มันจังเบิบขึ้นโลดเด้ เออ ง่ายว่าบัดนี้เจ้าเฮ็ดแบบง่ายบ่บัด
ครับก็
ซ้ำนั่นหนึ่งเด้ล่ะ
เฮ็ดได้ครับ
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆเวลานอนเฮ็ดไปจนหลับเด้อหลับก็ง่ายง่ายบัดนี้ ส่วนมากบ่ค่อยฝันเพราะว่าความคิดมันบ่เกิด หลับก็เต็มอิ่ม เอาเอาละ ก็สิให้พวกเจ้าเมื่อล่ะนี่
โอ้ยมาเห็นเป็นบุญตาได้มาใหม่บัดนี้บ่ได้ใหม่เลย
อืม เป็นบ่ซั่นบัดนี้
ยังอยู่ค่ะ
โอ้ย
หนัก
มันบ่ทันได้มึนหน้าผากบ่
เอาเอาเอา ยายเป็นได
เออ
ถึกแล้วถึกแล้วนั่นแหละแต่ว่ามึนๆนั่นแหละ
หน้าผากอยู่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละอยู่กลางนี่ นั่นแหละมันเป็นเอาเองดอก
ต่อกัน
เออเออ
เออมึนแล้วล่าหน้าผาก
ไปเฮ็ดต่อไปก็ได้
เออบัดนี้ไปฝึก มือหนึ่งมือหนึ่งนั่นน่ะเอาชั่วโมงละ สักสองวินาทีเด้อบ่เอาโดนดอกชั่วโมงหนึ่งนึบๆก็ไปสิไปจมไปด่าบ่ได้ก็ไป <laughs> เอออีกชั่วโมงต่อมาก็กลับมามื้อนี้ซะก่อนนึบๆอีกไปเห็นบ่
โอ้
บ่ต้องไปซีเรียสมันค่อยๆฝึกค่อยๆหัดค่อยๆสั่งสม ผู้นี้ว่าหันเป็น หนึ่งนั่นหนึ่งคนเป็นสองนี่ อันได้หนึ่งสองสามสี่นี่เด้
ผู้ขาอาจจะคุยจังใดแล้วก็บ่
ว่าท่านหัวความรู้สึก
ความรู้สึกพวกเจ้ามันขึ้นนี่บ่ได้นี่อันเนิบๆคือจังคนเอาปลายมือแตะเอานี่นะหาลังหาลังคนก็ว่าจังซั่นเป็นบ่
ซื่อๆเฉยๆอยู่
ยายนี่เป็นอยู่เออเออคือนี่นี่บางทีมันก็แล่นไล่ไล่ขึ้นจากดังหักนี่ขึ้นมาเออหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาได้หาอยู่ดอกเว้ยไปคุ้มค่าแล้วไปเมื่อบัดนี้
ครับ
ไปเมื่อบัดนี้
ลาแล้วคนบัดจะว่าไปเอา
จังว่าไหม
สาธุสาธุแม่โง่แล้วเฮ็ดหมู่
หูละตัวแนวทางปฏิบัติอาจารย์ในบอกที่ไหน
จังไรก็ได้อยู่ในสถานที่แบบใดก็ได้เพราะว่าเฮาสติเฮาอยู่ลมหายใจมันบ่ได้ไปอยู่นำสิ่งที่เห็นหูได้ยินเด้มันอยู่ที่แต่กายทำงานแต่ว่าใจในธรรมใจต้องมีวิหารละธรรมนั่นเป็นละถ้าเป็นแล้วเราอธิบายเห็นบ่นั่นนั่นแหละอันนั้นแหละที่จะว่านั่นแหละคิดๆขึ้นมาเออตึงๆมึนๆนั่นแหละ
ถ้าซาลาแต่ปฏิบัติธรรมก็
คุณ
โอ้ถ้ามาก็จะจอดรถ
เออถ้าสมมติว่าอยากมาพักค้างก็มาลงทะเบียนน้ำเขานั่นเขาจะพามาหาหม่องพักให้
ถ้าอยากถวายปัจจัยเลยค่ะ
เอาใส่ในกล้องเขานี่
เออ
เอาใส่หลายๆ บ่ต้องไปใส่ซองกับข้านแกะ
ถวายปัจจัย
อืม
ว่า
มีผู้ใดเอาเงินใส่ซองไปซื้อดอกเขาจะเอาถือเงินไปโหลดดอกเนาะ นั่นพวกเจ้าจะเห็นแต่ของพวกเจ้าก็ไปนั่งติดตามเอาในในเพจในในนั่นเขาเขาถ่ายทอดสดเลย
ถวายพระอาจารย์อันนี้
เอาใส่ในกล่องเขาโลด
เออต้องเข้าใส่ต้องเข้าอาสาธุแม่ไปถวายพระอาจารย์
เปิดได้ไหมเด้อ
ใส่ใส่
เปิดเลย
เดี๋ยวนี้บุญบุญสาธุ
แต่เอตถาตามันก็อยู่นี่แหละมันจะไปใส่แต่มันมาจากญี่ปุ่นมันก็แล่นมานี่แหละก่อนมันจะไปใส่
ขอถ่ายรูปน้ำท่านเลยค่ะ
ได้
รูปร่วม
พูดพวกเจ้าอยู่
สิไปฝากไปหาน้องเอนั่นล่ะ
ว่าสั่นกันอยู่หันให้เขาเอากล้องให้เขาที่เอาโทรศัพท์ให้เขาให้มันไปยืนถ่ายอยู่คุณใส่รถ
ถ่ายรูป
ไปเดี๋ยวนะคะ
เออ
เอา
ใส่แล้วก็ปิด
หันหลังหันหันหน้า
ปิดเอา
เออ
นะคะเนาะ
เออนั่นแหละ
แล้วกูดูเกดโอ้ย
เอา
อันนี้แม่นั่งหันเลยบ่ต้องเลื่อน
หันหน้าไปพุ่นมาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอานี่เดี๋ยวมาให้พูดนะ
จ้าจ้า
บ่บ่ให้ซีกไปพุ่น
เออ
เออ ซีกไปพุ่น
กระจายมาอีกกระจายมาอีก
กระจายไปอีกเฮา
พวก พวกเจ้าสิท้ายเอาข่อยหรือเจ้าสิท้ายแต่พวกเจ้า
แม่นจังว่า
เออสิท้ายเอาแต่เจ้าของสิมันหยังเนาะ
โอ้ย
เออ
บ่ให้น้องสาวเบิ่งน้องเอโอ้ยอยู่นำกันเด้ค่ะเพิ่นอยู่ไกลกันอยู่เพิ่นคือเพิ่นอยู่ทางโตเกียวโยมอยู่
ก็บอก อืม เออเออ
ทางเขต
เอาได้และบ่บาดนี้
ขาหัก ต้นขาหัก ได้บ่ค่ะ พนมมือ ให้ สาธ
สาธุ
ุ ค่ะ
เออไปบัดนี้ก็ไปหาทางหนีว่า
ไปกลับแล้ว ครับฝากให้น้อง สาธุค่ะ ไป
เขาถามว่าพระอีหลีใส่ว่ามีห้าสิบหนึ่ง
โอ้ค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
อยู่นี่บ่ค่ะ
อืม
ว่าคือว่าตอนนั้นว่างั้น อันนั้นมีพาบวชใหม่สองหรือสามเนี่ยค่ะ
หกคนอยู่
หกบ่ค่ะอ๋อมาใหม่ตัวนี้อ๋อ
เออ
เพราะว่าโอ้ยเป็นบุญหูบุญตาน้องเอสิได้ไปเบิ่ง
ผมจะไปเบิ่งเอาในโทรศัพท์มัน
ค่ะ
เวลาบิณฑบาตก็เลยสุดแถว
สุดแถว
ไล่ไล่ไป
โอ้พระห้าสิบเอ็ด โยมก็สิได้ลงมาเรียนเพราะว่าโยมมาจากสิได้มาอยู่เป็นสอง